เดือนกุมภานี้นะชาวระกาประตูงานเปิดนะ โดดเด่นใครที่ทำงาน 2-3 อย่างหรือใครที่กำลังคิดจะลงทุนหรือจะมีงานเพิ่มเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมีเสน่ห์น่ารักด้วยช่วงนี้เนาะ ประตูเงินก็เปิดจ้ะ ภาระเยอะก็จริงแต่ฉันยังจัดการได้หมดนะจ๊ะ ประตูรักก็เปิดจ้ะ ประตูครอบครัวคนรักเปิดเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาแบบว้าวๆอ่ะมี infinity อยู่บนหัวทั้งสองอันเลย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยในนี้มันบอกเลยว่าทำไปเถอะอย่าคิดมากทำไปแล้วต่อยอดงานต่อยอดเงินต่อยอดความรักหรือความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาได้เซ็นสัญญางานได้ present งานได้นะคะเจรจาธุรกิจพูดคุยได้ขอหยิบยืมได้มีแฟนใหม่ได้ หรือเคลียร์กับแฟนเพื่อมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันในช่วงเดือนนี้ไม่ได้ขี้เหร่หรอกมันอยู่ที่ปากนี่แหละ เนาะ ใบที่1นะคะได้ไพ่กินอะไรก็อร่อย น้ำหนักขึ้นไหมนี่ ทำเรื่อยๆถ้าเป็นงานที่เราทำแล้วเราชอบมัน happy มากเป็นพิเศษเนาะแต่บางทีชาวระกาบางคนเนี่ยก็จะ alert เป็นจังหวะจังหวะนะพอเบื่อแล้วไม่ทำอันนี้ก็ไม่ค่อยดี นะคะกินอะไรก็อร่อยมีงานเข้ามาหลายอย่างกินไปคุยไปกินไปทำงานไปนัดเพื่อนไปพูดคุยเรื่องเจรจาเรื่องงานเรื่องธุรกิจก็ได้ นะคะค่อนข้างจะมีความสุข ตำแหน่งแฟนไม่สู้ดีทะเลาะกับแฟนเปล่า <laughs> ทะเลาะแล้วก็มีโอกาสกลับมาดีกันนะแต่อย่าทะเลาะกันเรื่องเก่าฐานดวงบริวารลูกเต้าดีคุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนใจพระเนาะ แต่บางทีคำพูดคำจาเรา มันจะห้วนๆแรงๆแบบไม่รู้ตัว มีโอกาสได้ปรับตำแหน่งใหม่มีโอกาสได้งานใหม่ มีโอกาสได้มิตรภาพใหม่ๆหรือเขาเรียกว่าลูกค้าใหม่รวมไปถึงหุ้นส่วนใหม่ๆโปรเจกต์ไอเดียบรรเจิดเลิศเลย นะคะประตูเงินเปิดด้วยสัปดาห์ที่1ประตูเปิดสัปดาห์ที่2ประตูปิดระวังเรื่องคำพูดเรื่องคำจาเรื่องการสื่อสาร ระวังน้ำรั่วน้ำซึม ระวังโทรศัพท์มือถือมีปัญหาบางคนก็บ้านเหมือนสัญญาณเน็ตมีปัญหาไม่ดี นะคะบางคนเข้าบ้านปุ๊บก็เงียบอยู่กับคนละมุมเลย บางทีก็ปวดหัวเรื่องของคนอื่นนะสู้ๆจ้ะระวังเรื่องการสื่อสารนิดนึงนะ คะสัปดาห์ที่3ประตูก็เปิด แต่เป็นจังหวะที่คุณอาจจะเดินทางแบบรีบๆหรือเจอคนที่ทำให้คุณหงุดหงิดหรืออยู่ดีๆก็ตัดสินใจปุบปับ บางคนถ้าคุณไม่รับโทรศัพท์ไม่คุยเขาอาจจะมาหาเราถึงบ้านก็ได้แต่ถ้ามีเจ้าหนี้เอ๊ะไม่รู้ว่าเจ้าหนี้จะมาทวงถึงบ้านหรือเปล่าเนาะระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะสัปดาห์ที่2กับสัปดาห์ที่3นะไม่ได้เสียหายหรอกมันเป็นสัปดาห์แห่งการนิ่งๆอะสัปดาห์ที่4ถามว่าประตูเปิดไหมประตูก็เปิดแต่งานค่อนข้างจะเยอะช่วงนี้อย่าคิดเยอะนะคะตัวเองงานเยอะเรื่องเยอะคิดเยอะไหนเรื่องเก่าไหนเรื่องใหม่ไหนงานเพิ่มไหนภาระเพิ่มอันนั้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องจัดการสู้ๆจ้ะ นะคะ แฟนก็โอเคนะถ้าแฟนงอนหรือพูดไม่ดีเขาจะนึกได้นะเดี๋ยวเขาจะมาง้อเรา คนมีคู่อยู่แล้วระวังคำพูดคำจาตำแหน่งงานเหมือนจะไม่มั่นใจในเรื่องของงานสักเท่าไหร่แต่มันก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ นะคะบางทีคนในที่ทำงานจะพูดไม่หมดจะหมกเม็ด แต่คุณเองก็ลืมนู่นลืมนี่ด้วยเหมือนกันอย่าไปทะเลาะกับเขานะ ประตูเงินก็ยังได้เรื่อยๆหมดไปกับเด็ก หมดไปกับการสั่งของซื้อของของกินของใช้ของดื่มได้หมดนะคะบางคนก็เป็นจังหวะที่จะซื้อเงินเกี่ยวกับพวกซื้อของเกี่ยวกับพวกแบบอาหารเสริมอาหารบำรุงให้ตัวเองให้ลูกให้เต้าก็ได้บางคนก็หมดไปเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะซื้อคอร์สอันนู้นอันเนี้ยก็ใช้เก่งนั่นแหละเอาเป็นว่าบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีหน่อยก็แล้วกันเนาะ นะคะโชคมีลุ้นนะคะตำแหน่งโชคได้ไพ่10เหรียญทองมีลุ้น เอ๊ะสัปดาห์นี้ทำไมน้องหมาน้องแมวหรือจะมีคนป่วยคนไม่สบายนะเนี่ย ก็ได้แหละใครกำลังจะไปซื้อที่ขายที่ไปดูที่เป็นนักขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ขายได้นะในนี้มันบอกว่าของชิ้นใหญ่ขายได้ของแปรรูปขายได้นะคะ ของที่เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวอาหารอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยให้ลุย ตามดวงบอกว่าเหนื่อยแต่ได้งานเหนื่อยแต่ได้เงินสู้จ้ะนะคะสีเสริมดวงเป็นโทนแดงส้ม การทำบุญเสริมดวงในช่วงเดือนนี้จริงๆพูดดีๆพูดเพราะๆรู้จักพูดเสริมดวงทั้งดวงงานดวงเงินดวงรักเลยนะคะ จะไปยืมเงินใครยืมได้นะจะไปชวนใครทำธุรกิจพูดคุยกันเรื่องงานดีนะพูดจาอะไรช่วงเดือนนี้ถ้าเตรียมข้อมูลให้ดีถ้ารู้จักพูดหรือกำลังจะฝึกพูดจะส่งผลดีพูดจาดูดีน่าเชื่อถือด้วย เป็นอย่างนั้นไหมถ้าไม่ใช่ต้องปรับปรุงตัวเองหน่อยจะได้เป็นไปตามดวงเนาะ